สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรณรายคงประเทศ ผู้อำนวยการส่วนพัฒนารายได้สำนักการคลังเทศบาลนครยะลาค่ะ ดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมหลักสูตรในการอบรมครั้งนี้นะคะ ซึ่งผู้บริหารก็เห็นความสำคัญนะคะ เลยส่งให้เข้าร่วมในหลักสูตรครั้งนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นหลักสูตรที่ดีสำหรับผู้บริหารโดยตรงเลยนะคะ ที่จะทำให้ทราบถึงเส้นทางของการบริหารงาน แล้วก็เรียนรู้ในการทำยุทธศาสตร์ เพื่อที่จะมุ่งสู่วิสัยทัศน์ขององค์กรนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็สามารถบรรยายและถ่ายทอดได้ดีมากๆเลยค่ะ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในเรื่องทางวิชาการควบคู่ไปกับการปฏิบัติด้วย เพราะว่าตลอดหลักสูตรทั้งหลักสูตรย่อย 1 และย่อย 2 เนี่ยก็ได้ลงมือปฏิบัติกันจริงๆอะค่ะ ซึ่งคิดว่าการนำไป implement หรือว่าการไปประยุกต์ใช้เนี่ยจะเกิดเห็นผลสัมฤทธิ์แน่นอนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ หรือผู้ที่สนใจนะคะ เข้าร่วมในโครงการนี้เชื่อว่าจะเกิดประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะผู้บริหารหรือว่า CEO นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชน หรือว่าองค์การมหาชนนะคะ ก็คิดว่าจะต้องได้นำไปใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ